สวัสดีครับ sdnews.com เว็บไซต์ข่าวชื่อดังแห่งเมืองซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริการายงานว่า ซาร่า นุศรา ต้อมคำ อดีตมือเซตระดับตำนานทีมชาติไทย เซตสาววัย 38 ปี เตรียมลงแข่งขันลีกวอลเลย์บอลใหม่ล่าสุดของสหรัฐอเมริกา ให้กับสโมสรซานดิเอโกโมโจ ที่เพิ่งเปิดตัวโลโก้ไปสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมลุยศึก USA Pro Volleyball Federation ลีกอาชีพใหม่ของชาติช่วงต้นปีหน้านี้ต่อไปนั่นเอง โดย USA Pro Volleyball Federation จะมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมนะครับ ประกอบไปด้วย แอตแลนตาไวท์ โคลัมบัสพิว แกรนด์ราปิดไรท์ ลาสเวกัส โอมาฮาซูเปอร์โนวา ออร์แลนโด วอลกีรี และซานดิเอโกโมโจ ซึ่งตามข่าวก็ระบุว่าการเข้าร่วมทีมในศึก USA Pro ในครั้งนี้ จะทำให้นุศรา ต้อมคำกลายเป็นผู้เล่นชาวไทยคนแรกที่ได้ลุยลีกใหม่ป้ายแดงระดับชาติของเมืองมะกันทันทีนะครับ และก็แน่นอนว่าจะเป็นการเปิดทางให้นักกีฬาไทยและทวีปเอเชียตามมาสมทบอีกหลายคนอย่างแน่นอนนั่นเอง สำหรับ USA Pro Volleyball Federation จะแข่งขันทั้งหมด 16 สัปดาห์จำนวน 24 แมตช์นะครับ โดยในรอบทั่วไปก็แข่งวันที่ 24 มกราคมถึง 12 พฤษภาคม 2024 และรอบชิงชนะเลิศวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม ปี 2024 นั่นเอง ครั้งนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยันโดยทางสโมสรเลยทีเดียวนะครับ ก็มีรายชื่อของนุศรา ต้อมคำอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักตบสาวทีมชาติเลยทีเดียวนะครับสำหรับนุศรา ต้อมคำมือเซตระดับตำนานนั่นเองครับ